นมัสการพระอาจารย์แจ้นะครับ ก็ ทางเราก็ขอเชิญชวนพี่น้องนักวิ่ง ทั่วประเทศนะครับ ร่วมกิจกรรม ในงานวิ่ง ของมินิ มาราธอนวังน้อยครั้งที่สองนะครับโดยจัดขึ้นในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์แจ้นะครับตำบล ชะแมบอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้อำเภอวังน้อยร่วมกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ร่วมกันกิจกรรมนี้ขึ้นมาโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ นะครับหนึ่งเพื่อจัดหารายได้นำไปเป็นทุนช่วยเหลือกลุ่มผู้เปราะบางของสังคม ผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการ ในพื้นที่อำเภอวังน้อย สองเพื่อเป็นกิจกรรมในการท่องเที่ยวในในพื้นที่อำเภอวังน้อย สามเพื่อส่งเสริมสุขภาพของประชาชนในเขตพื้นที่และบุคคลทั่วไป ครับในครับรางวัลในการแข่งของโออชายหญิงระยะสิบกิโล ได้รับผู้ชนะเลิศจะรับถ้วยรางวัลกระทรวงศึกษาธิการ และรางวัลจะมี รุ่นสิบกิโลและห้ากิโล ถ้วย รุ่นละห้าใบต่อรุ่นชายหญิง ระยะทางสามกิโลจะไม่มีการแข่งขัน ครับรายละเอียดในการสมัคร วี ไอ พี สมัครราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท จะได้รับเหรียญเหรียญทองเสื้อ วี ไอ พี เบอร์วิ่ง สามารถวิ่งได้ทุกระยะทาง วิ่งระยะสิบกิโลห้ากิโลสามกิโลค่าสมัครสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท จะได้รับเหรียญเงิน เสื้อวิ่งเบอร์วิ่ง เหรียญรางวัลเป็นเหรียญที่ต่อโค้ดหมายเลข เป็นเหรียญที่มีคุณค่า ครับ ในการสมัคร ก็สมัครได้ที่ตามเพจแล้วก็ที่วัดน้อมประชาสรรค์ ก็ต้องขอขอบคุณพระอาจารย์แจ้นะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ในการให้สถานที่แล้วก็ ต่อโค้ดปลุกเสกเหรียญในครั้งนี้นะครับนมัสการครับ
ผมเจริญพร ขอเจริญพร คณะญาติโยมศิษยาสานุศิษย์พุทธศาสนิกชนทุกท่านทุกคน นะครับที่มีจิตกุศล ในการ แข่งอะไรนะแข่งวิ่ง
วิ่งมาราธอน
มาราธอนนะครับเพื่อการกุศลครั้งนี้ของวัดน้อมวัดน้อมก็เหมือนจัดเป็นครั้งแรกนะครับเป็นครั้งแรกเพื่อหา เกี่ยวกับเรื่องทุนส่งเสริม กับให้กับทางคณะสังคมต่างๆได้ช่วยเหลือได้หลายๆอย่างนะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านทุกคนมาร่วมกันออกกำลังกายแล้วก็เป็นเกมกีฬาด้วยแล้วก็ได้เหรียญที่เป็นที่ระลึกด้วยแล้วก็ช่วยเหลือกับทางด้านสังคมด้วย ก็ใครว่างเว้นในวันที่ สี่กุมภาพันธ์ พันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ร่วมตัวกันมา เล่นกีฬาการแข่งมาราธอนการวิ่งมาราธอนกันณวัดน้อมประชาสรรค์ตั้งแต่เวลา
ประมาณหกนาฬิกา
ตั้งแต่หกโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ ก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรไว้ณที่นี้ครับ
นั่งเฉยๆก็
เออเมื่อกี้ผมคุยแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเข้ามาทำเรื่อง ครับ เรื่องถ้วยพระราชทานพระเทพ
ครับ แต่ว่าอันนี้อันนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
ครับครับครับ ครับมีมีลูกน้องไลฟ์สดมาจาก เสื้อเป็นแบบนี้แล้วก็เรามอบเหรียญเขาก็คือเก้าสิบเก้าอันนี้เสื้อวิ่ง
อันนี้ของ
เหรียญเหรียญวิ่งจะเป็นแบบนี้
วิ่งนักวิ่งทั่วไปครับ
ครับ
หน้าหล่อกว่าตัวจริง
<laughs> ผมผมขออนุญาตก็คือผมผมจะถวายวัดไว้ร้อยร้อยร้อยชุดเสื้ออาจารย์ร้อยชุดก็คือรายได้ที่จำหน่ายเนี่ยผมถวายวัดไปเลย ครับก็อาจจะ อ่าขอส่วนส่วนที่มันเป็นส่วนต่างมามาในการที่มาร่วมกิจกรรมตรงนี้ ครับ ครับ ครับ